ของปลอมที่เราทำขึ้นมานะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว นะครับ นะครับเป็นของปลอมนะครับเราไม่ใช้ของจริงทั้งนั้นนะครับ นะครับอ่ะของเราก็คือจะให้น้องนอนลงนะครับเราจะเอาเชือกเอาเหล็กหรือว่าโลหะชนิดหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ของจริงแน่นอนนะครับ จะให้น้องเขานอนลงนะครับทุกท่านปลดปรับนับหนึ่งสองสามผมจะปล่อยมือพร้อมกันนะครับโดยที่ให้ตรงตำแหน่งช่องท้องพอดีนะครับซึ่งมันจะเป็นช่องว่างของร่างกายนะครับมันก็จะหล่นลงไปนะครับน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมยังไม่ได้ซ้อมนะครับแต่ว่าขอทดลองที่ตรงนี้เลยนะครับอาเชิญนะครับ ครับผม ก็ คือวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ไม่ได้มันต้องมีการทดลองการทดลองอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมอ่ะเพื่อเพื่อความปลอดภัยน้องนั่งลงครับน้องขออนุญาต ยื่นเท้าไปฝั่งด้านโน้นยื่นเท้าไปฝั่งโน้นนะครับอ่า นะยื่นเท้าไปฝั่งด้านโน้นอ่านอนลงนอนลงนอนนั่งก่อนอ่า ครับยื่นเท้าฝั่งด้านโน้นนะครับยื่นเท้าฝั่งด้านโน้น โอเคนะครับอ่านอนลงนอนลงครับขออนุญาตขออนุญาตเออครับศีรษะลงมาเลยครับศีรษะลงมาเลยขออนุญาตคลุมผ้านะครับปกติเราจะผ้าขาววันนี้เอาผ้าสีแดงก่อนนะครับผม เออนะครับปกติเราจะผ้าขาว อ่ะตรงนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้อ่ะจับนะครับ เราทดลองเล่นวันแรกนะครับผมท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการทดลองด้านวิทยาศาสตร์นะฮะให้ดูก่อนให้ดูก่อนนะครับ อ่าไม่ต้องสูงมากครับเหล็กไม่ต้องสูงมากเดี๋ยวถึงน้องนะครับผม นะครับก็ให้มันพอดีกับช่องท้องโอเคนะครับประมาณนี้นะครับอ่าจับไว้
Wow.
นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ อาจจะพึ่งจะพึ่งขึ้นมา ไม่ต้องกลัวนะครับเป็นการแค่การทดลองนะฮะ ครับผม การทดลองนี้เราจะเปลี่ยนผู้เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่มีคนซ้ำคนเดิมนะครับผม นะครับ เพราะคนเดิมนี่ก็คือต้องรักษาอยู่นะครับเพราะกว่าจะหายก็นานอยู่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ วันนี้ทุกท่านครับ ผมไม่ได้ปล่อยคนเดียวผมให้ทุกท่านนับพร้อมกัน หากเป็นอะไรมารับผิดชอบร่วมกันนะครับท่านครับผมนับพร้อมกันนะครับผมจะไม่นับคนเดียวนะครับ ดูนะครับดูนะครับเนาะ เอาดูระยะก่อนไม่ต้องสูงมากไม่ต้องสูงมากให้ถูกเอาลงอีกลงอีกลงอีกก่อนลงอีกก่อนเอาลงอีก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 อ่าประมาณนี้โอเคนะครับจับไว้นะครับ นับพร้อมกันนะครับห้า สี่ สามสองโอ้ย ปรบมือหน่อยครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว